ยังคงอัปเดตคดีของช่างกิตกับพรต่อนะคุณผู้ชมหลังจากที่ช่างกิตเนี่ยได้มีการรับสารภาพฮะคุณผู้ชมว่าเหตุจูงใจที่มีการลงมือคุณใหม่เนี่ยเป็นเพราะว่าต้องการที่จะครอบครองพรเนี่ยเพียงผู้เดียว ช่างกิตเนี่ยบันดาลโทสะคุณผู้ชมคือจะเล่าอย่างนี้ว่าช่างกิตเนี่ยได้มีการบันดาลโทสะต้องการที่จะได้พรเนี่ยเป็นที่หนึ่งในใจเพียงคนเดียวก็ได้มีการลงมือนะฮะสังหารคุณใหม่เนี่ยอย่างโหดเหี้ยม ปรากฏว่าอาการล่าสุดของช่างกิตเนี่ยคุณผู้ชมปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยยังกินข้าวได้อยู่แต่มีอาการเหม่อลอยคงคิดนู่นคิดนี่ห่วงเรื่องคดีห่วงพรแต่ล่าสุดเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยคุณผู้ชม จะไม่ห่วงพรอีกแล้วฮะและหลังจากนี้เนี่ยเราคงเห็นช่างกิตเนี่ย สารภาพเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยออกมาเรื่อยๆ โดยช่างกิตเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยกำลังมีจิตใจที่กำลังโอเคขึ้น แม้ว่าจะต้องได้รับโทษอย่างสาสมกับสิ่งที่ตัวเองเนี่ยทำไป ปรากฏว่าล่าสุดฮะ ช่างกิตออกมาพูดนะฮะและมีการพูดกับแหล่งข่าวชั้นสูงนะคุณผู้ชมระบุว่า จากนี้ขอตัดขาดพรจากชีวิต คือขอตัดสัมพันธ์และจะไม่ยุ่งเกี่ยวใดๆทั้งสิ้น ช่างกิตประกาศตัดขาดพรอย่างเป็นทางการและมีการบอกเพิ่มเติมนะฮะผู้ชมว่า ไม่น่าลงมือทำเลยไม่น่าทำ ไม่น่าไปอุ้มฆ่าคุณใหม่เลย เป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่ากับการแค่ต้องการได้ผู้หญิงเพียงคนเดียวต้องบอกว่าช่างกิต เริ่มที่จะเข้าใจเพราะหลังจากที่ทราบว่าพรเนี่ยมีโลก หกเจ็ด ใบอะไรก็ว่าไปเนี่ยคุณผู้ชมปรากฏว่าช่างกิต ตัดขาดพรอย่างเป็นทางการและมีการบอกว่าไม่น่าทำเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่คุ้มมากๆกับผู้หญิงเพียงคนเดียวนี่ฮะคุณผู้ชมความคืบหน้าล่าสุดช่างกิตก็มีการประประกาศตัดขาดพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ